แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ วันนี้เดี๋ยวผมมีเทคนิคดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาในแผน 4-2-2-2 นะครับ ใช้เป็นกลางรับ 2 ตัวนะครับ แผนนี้เราก็จะเน้นรับแน่นๆหน่อยนะครับ ก็ใช้ได้หมดครับเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดีนะครับ รับแบบแน่นๆเลย โดยมีกลางรับ 2 ตัวครับ แผนต้นไม้แผนที่มีกลางรับ 2 ตัวก็เล่นเทคนิคนี้ได้หมดนะครับ ก็คือเราจะเอากลางรับเนี่ยมายืนแถวๆหน้าเซนเตอร์นะครับ ให้แบบรับแน่นๆนะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาจะโจมตีตรงนั้นนะครับ ไปจังหวะนี้ครับลูนี่ โอ้โห โดนสกัดไว้ได้ครับ โอเคบอลมาเข้าทางครับ มาพิเป้อิลาสมากดเรียบร้อยครับ ลูกนี้นำไปก่อนครับ 1-0 มาดูเกมรับผมบ้างครับ
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
แล้วก็ค่อยๆไล่นะครับตรงนี้นะ ไม่ต้องไล่เยอะครับ พอข้ามมาโซนนี้โอเคดักได้
Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось.
เอาเสียฟาวอีก เราจะเน้นกลางรับมาที่แถวๆหน้ากรอบเขตโทษนะครับ
Выносит мяч защитник.
เพราะว่าส่วนมากเขาก็โจมตีตรงนั้นอยู่แล้วครับ มาดูจังหวะนี้ครับ มีพื้นที่พี่เป้ไปก่อนครับ ไปยาวครับพี่เป้
Выходит вперед Мбаппе.
พี่เป้โอ้โห แล้วไหล ติดนะครับ ไม่ได้ เฮ้ย
Руд Гуллит.
มา เราถ้า จับไปที่กลางรับเราเน้นวิ่งกลับหลังเลยนะครับ อันนี้เราดักไว้นะครับ ตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งดักครับ
И теряют они мяч.
ก็กดเข้า2ตัวหนึ่งดักไว้นะครับ ไม่ต้องเข้าพวดพร้อมกันนะครับ การเข้า2นะครับ ก็คือไอหัวฟ้าๆเนี่ยเราก็ดักไว้นะครับ ให้หัวเหลืองมันเข้านะครับ เนี่ยครับ เราวิ่งดักนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยวิ่งซ้อนกันเห็นไหมครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ต้องกดเข้า2นะครับ เวลาที่แถวๆหน้าปากประตูนะ แต่ว่าต้องคุมนักเตะดีๆนะครับ
Интересный матч получается.
เนี่ย แล้วก็วิ่งซ้อนเนี่ย วิ่งมาแถวๆเนี่ย วิ่งรับแน่นๆตรงกลางครับ อัดแน่นๆไว้ก่อน
Можно забивать здесь.
โอ้โห โอ้โห
Получилось отбить мяч, но он
โดนซ้ำนะครับ
Гол! Сначала вратарь спас
เขาก็ทำให้เขาเจาะค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าก็ โดนไปแล้วครับลูกนึง มา
Пасует верхом.
ครับ ครับ โยก โดนซ้อนครับ โอเคครับ จบครึ่งแรกครับ ก็เสมออยู่ 1-1 นะ
Закончен первый тайм.
ขอเทพวินิกับเปเล่ลงมานะครับ แล้วกดเปลี่ยนไว้รอเลยนะครับ ถ้าบอลตายแล้วก็เปลี่ยนนะครับ จากนาที 50-60 ก็โอเคอยู่นะครับ มายกมาก่อน ไม่ได้โอ้โหทีมตรงนี้เสียฟาวอีกเฮ้ยได้เปลี่ยนตัวไหม โอ้ยังไม่ให้ผมเปลี่ยนอีก
Павел Недвед.
มา
Руни.
เนี่ยถ้าบอลจับไปที่กลางรับเราวิ่งกลับหลังเลยนะครับ เนี่ยผมก็สวิตช์ตัวเองนะเนี่ยเราวิ่งไปแถวๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มานะเนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหช็อตนี้ดักสวยครับนี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราใช้กลางรับวิ่งไปรอเลยนะครับแถวๆหน้ากรอบนะ ยังไงเขาก็โจมตีแถวนั้นอยู่แล้วครับมาพี่เป้หลุดมาลูกนี้พี่เป้ ใครวะ
Мяч уходит за лицевую линию, будет угловой.
โอ้โหตามมาบล็อกเฉย มาได้เปลี่ยน ตัวนะครับพอดีนะ
Готов свежий игрок войти у нас в игру.
นาที 60มาเจอสูตรผมหน่อยครับเรากดตั้งรับ แล้วมาวิ่งนี้
Обошлись без навеса.
ปาด ยิงเรียบร้อยครับไปดิ
Мяч в сетке. На этот раз они постараются не упустить еще.
โอ้ โห เนี่ยเราเวลาเราได้เตะมุมใช้สูตรนี้เรากดตั้งรับ
Еще раз смотрим боковую атаку, еще раз восхитимся навесом.
นะครับแล้วมันก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบเมื่อกี้นะ
Можно смотреть долго. И в ворота бил он уже
ก็ไปเพื่อนๆก็ไปย้อนดูได้ครับ
близкого расстояния, так что тут шансов
กดตั้งรับแล้วมันก็จะมา pattern แบบนั้นนะแล้วเราก็ไหลแล้วก็ปาดเข้าไปครับเนี่ย
И есть поддержка у этой атаки.
เวลาเรา จับกลางรับผมก็วิ่งมาซ้อนแถวๆนี้เลยครับ ทำให้มันแน่นนะครับเนี่ยโอ้โหเกมรับอย่างแน่นนะครับ
Снова защитник выносит мяч.
นี่ครับตั้งหลาย โอ้โหนี่ครับสวยช่วยกันจิ้มไม่ได้ครับ แบบจะเจาะตรงนี้ก็ยากนะครับเฮ้ยโอเคครับแบบนี้
Гуллит. Какой финт! Великолепно!
ไม่น่า จะมีปัญหาเพิ่งลงมาด้วย
Он с мячом и продолжает подбрасывать одного за другим соперников.
กดเรียบร้อยครับ
Еще один гол. Нападение сегодня работает отлично.
ถ้าเขาหลุดเดี่ยวแบบนี้เราเอาประตูออกเลยนะครับยังมีโอกาสเซฟได้มากกว่านะครับ
Уже 4 гола в этой встрече. 3-1.
ถ้าเรายืนอยู่หน้า ปากประตูเนี่ยโอกาสโดนยิง
Павел Недвед.
90% นะครับ แล้วการเปลี่ยนตัวก็สำคัญนะครับนาทีที่ 50-60 เนี่ยเราควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับเพราะว่า
83-я минута матча.
นักเตะก็ เริ่มหมดพลังแล้วนะครับตัวรุกมีผลเยอะครับกับสปีดนะเฮ้ย
Пас идет вперед. Хорошо справляется вратарь. Еще одного гола пока что не будет.
โอ้โหเซฟได้ ไงมา
Непростой удар получился, но пропускать еще один в планы голкипера не входил.
ดูอีกครั้งครับ คุณ ลิดไม่มีตัวแบบนี้ เจอ บล็อก
Хороший вынос, можно выдохнуть.
มายังได้ครับ ไปออกซ้ายไป
Ройф.
ให้เทพวินีครับ วี นี่นี่อย่างผิวนะครับบอกเลยนี่ครับโอ้โหโยกหลบมาได้วีนี้ไปสุดเส้นแล้วโยกกลับมาอีกทีแล้ว
Винисиус с мячом. Есть вариант развития атаки.
กดโอ้ โห
Где мяч?
อะไรมันจะเก่งขนาดนั้น
В сетке мяч! Не побоялся он взять игру на себя в этом моменте.
สุดจัดครับเทพวิ นี้
И на этом все. Финальный свисток арбитра заканчивает этот матч.
มาก็ชนะไป ครับเกมนี้ 4-1
Хозяева терпят поражение. Думаю, еще не скоро они забудут такое поражение.
โดนไปลูกหนึ่งนะครับแต่ว่าเกมรับผมว่าก็
Соперника просто уничтожили.
ใช้ได้อยู่นะครับโอเคเลยเกมนี้
И они никак этому не сопротивлялись.
โดนลูกซ้ำไปนะครับลูกหนึ่ง มา49ดาวครับขอชนะอีกเกมหนึ่ง มาลุยกันต่อครับ
Сегодня буквально все сошлось, чтобы создать великолепные условия для проведения нашего матча.
ขอขึ้น50 ดาวหน่อย
Ваши комментаторы сегодня Георгий Черданцев и Константин Генич.
มันมีช่วงหนึ่งนะครับ ที่เกมมันแหลก ผมเล่นไม่ได้ เลยนะครับแบบแพ้แบบว่า
Мы приготовили для вас отличный матч с первой и до последней минуты.
เป็น 10 ตา รวดนะครับ เหมือน มันหน่วงๆแหลกๆนะครับแล้ว
Никуда не уходите. Атлетико Насьональ играет
ผมก็เล่นไม่ได้เลยนะครับเล่นแบบ
против Аякса. Спасибо, Георгий.
วิ่งกระชากไงก็ไม่ไปนะครับ
Есть ощущение, что команды покажут яркий футбол.
มีใครเคยเป็นบ้างครับแบบ
На трибунах нет свободных мест и все в ожидании.
นี้นะ
Играть в такой атмосфере всегда особенно приятно.
มาช่วงนี้เอ้ยเริ่มลื่นแล้วนะครับ ถ้าเกมมันลื่นมันก็เล่นได้นะครับ
Килиан Мбаппе.
มา ครับมาขอเน้นนะครับเกมนี้ ขอดาวเดียวเพื่อน
Йохан Кройф.
ครับ
Есть вариант для паса.
ครับ ไปไม่ได้ครับคืนกลับมาโยกเข้ากลางไป โยกโอเคผ่านมาได้ แล้วไหลไปครับโอ้โหติดนิดเดียว
Альфонсо Дэвис.
อุ้ยสวยแล้ว
Марко Ван Бастен.
โอเคแบบนี้สวยครับ
Эту передачу перехватили.
เนี่ยเราอย่าเข้าพวดนะครับค่อยๆคุมโซนหลังไว้นะ ถ้าเราเข้าพวดเนี่ย มี โอกาสโดนนะครับมาเปเล่ไหลโอ้
Йохан Кройф. Дембеле.
โห
Бить можно и забивать.
ลูกนี้
Как хорош Мбаппе, однако точно пробил, и счет в матче открыт.
ช่องนี้ สวยๆครับ มา นำครับ 1-0มาขอรอรับนะครับ
1-0. Сейчас будет веселее.
เราจะเน้นไปที่ รับ แล้วโต้มาได้บอล
Руд Гуллит.
มาก่อนจังหวะนี้
Пяти с мячом.
โอ้เสียครับ แบบนี้ แย่แล้วเนี่ยเรา
Отлично он играет на перехвате. Очень хорошо сейчас прочитал.
ถ้าจับกลางรับเรา วิ่งกลับหลังเลยครับเนี่ยครับเห็นไหมนี่ครับ ดักได้นะ เข้า2ไป เนี่ยตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งมาดักนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ
Очень уверенная игра в обороне.
เรียบร้อย มาได้บอลขึ้นมาครับ
Усман Дембеле.
เดมไหลมากุลิตรอเพื่อนเติมอยู่แทงมาครับ
Руд Гуллит.
ครับหมุนกลับมาไหลไป
Дембеле.
เปเล่เป เล่ยังล็อกอยู่ไปไม่ได้ไปไม่ ได้ม้วนกลับมา
Есть хороший адрес для передачи.
ม้วนกลับมาอีก ม้วนไปอีก งงนะสิงงนะสิ ไหลเข้ามา
Потрясающий перехват, атака была крайне опасна.
ติดนิด เดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้ดีนะครับเขาไม่ยก เมื่อกี้หลังพวดไปหน่อยนะครับ
Франк Райкард.
ถ้าเขายกนี่เรียบร้อยครับเมื่อกี้ มาดักได้ครับ
Отличный перехват, и он заканчивает атаку.
ไหลไป ยัดขึ้นหน้าไป เปเล่ครับ เอ้ยไม่ใช่เดม โอเคครับจบ
Свисток главного судьи ставит точку в первом тайме, впереди перерыв.
ครึ่งแรกครับ นำ อยู่ 1-0 นี่ขอชนะก่อนเพื่อนดาวเดียว ขอเทพวินิลงมาก่อนครับ
Матч продолжается, только что стартовал второй тайм. Аякс проигрывает, но разница в счете всего один мяч.
เนี่ยเวลาเราคุมกลางรับเราวิ่งซ้อนไปที่แถวๆหน้าปากประตูเลยครับแถวๆกองหลังครับ
Жаирзиньо.
ทำให้มัน แน่นๆเนี่ย
Что он может придумать с мячом сейчас?
ถ้าเราไม่บังคับเห็นไหมครับมันไม่วิ่งลงมานะเราต้องกดวิ่งลงมานะครับ เนี่ยครับวิ่งมาแถวๆนี้แหละเดี๋ยวเขาก็มาครับ
И открывать партнера атаку.
นี่มาแล้วครับนี่เห็นไหมแล้วก็เนี่ยครับช่วยกันดักไว้ได้นะ ประมาณนี้นะครับนี่รับแน่นๆนะครับ ตรงกลางนะ
Теряет атака мяч, в штрафной вынос.
เฮ้ยไม่ได้
Франк Райкард. Вперед игра идет, мяч у атакующей стороны.
ใจเย็นเพื่อนเนี่ยเรากลางรับวิ่งลงมาเลยนะครับวิ่งมาแถวเซนเตอร์นะครับช่วยกัน ตรงกลางนะให้มันแน่นๆนะครับ
Теперь в атаке уже соперник будет.
เดมครับมีพื้นที่ ค่อยๆเลื้อยมาก่อนยัดมา
Йохан Кройф.
ไหลไป ไหลต่อไป
Дембеле. Джанлука Дзамбротта.
หมุนไหลไปกดโอ้โห
Момент для Мбаппе.
ข้ามคาน
Зарядил так зарядил. Но еще поточнее бы, тогда было совсем хорошо.
โอ้โห พี่เป้ ครับยิงไปไหนไม่รู้ครับต้องเปลี่ยนออกแล้ว
На поле замена, выходит новый игрок.
มั้ง มาเอาซอนลงมาครับ
Джанлука Дзамбротта.
ยิงไม่ไหวเลยเมื่อกี้นะ
Франк Райкард.
มันต้องเข้าแล้วครับโล่งขนาดนั้น เนี่ยเราก็เนี่ยเอากลางรับวิ่งกลับมาเลยนะครับให้
Сократис.
รับแน่นๆนะเนี่ยวิ่งมาเลยครับ
Франк Райкард.
ไม่ต้องไปไล่นะเดี๋ยวเขาก็มาครับ
Стивен Джерард.
เนี่ยเขาเจาะไม่ได้นะเขาก็ ยิงไกลนะครับ
Получает свою команду в этом эпизоде.
ยิงไกลก็มี เปอร์เซ็นต์ ที่ประตู
Похоже, тренер считает, что нужно освежить игру.
จะเซฟได้นะครับ เจาะค่อนข้างยากอะ มาครับมีพื้นที่ ซัมบาต้าไปก่อน แล้วยกโอ้โหยกเสียของนี่หาย เฮ้ย โอเคมาได้
8 минут и компенсированное время.
ครับ
Вот все, что остается в распоряжении команды.
เปเล่ ทีมตรงนี้โอ้โหจ่ายเสียอีกเอ้า โอเคยังได้
Джанлука Дзамбротта.
ไป ยูโต้ โอ้โหเอ้า มันหยุดวิ่งมันทำอะไรของมันโอเคมายังได้ซอนหมุน
Паоло Мальдини. Отлично в прессинге сыграно и вернули себе мяч.
ซอนยิงโอ้โหได้เตะมุมครับ
Одну минуту играть, больше не добавили.
มาครับมาดูจุดเตะ มุมหน่อยครับ
Если они сейчас с этого углового забьют два мяча сопернику, за оставшуюся минуту будет
จุดเตะมุมตัวนี้ก็ เห็นตูรามนะ ครับเนี่ย ตรง ตูรามยืนอยู่นะครับจิ้มไปตรงนี้เลยครับ
очень трудно отыгрывать. Гол! Мяч в сетке!
ตรงกลางระหว่างจุดโทษกับเส้นนะครับให้จิ้มตรงนั้นนะครับ
Как здорово он навесил.
ก็มีโอกาสที่ประตูจะเซฟ
Давайте еще раз посмотрим гол. И отдельно.
จะเข้ามือประตูด้วยนะ
Так и не смогли игроки Аякса найти в себе силы отыграться.
ครับแต่ก็มี โอกาสที่เราจะหม่งได้ด้วยนะครับ
Этот матч заканчивается их поражением.
แล้วแต่คนเปิด ครับ มาก็ชนะไป
Бывают такие игры, когда за что ни возьмись, все будет получаться не так.
ครับ 2-0 เกมนี้ ขึ้น 50 ดาวเรียบร้อย
Они пытались играть, пытались быть командой и биться, но получилось где-то не то, где-то частично.
นี่ ครับรับแน่นๆของ เรา
Много потерь, много...
มาอันนี้เล่นสบายใจแล้วครับขึ้น ไม่ได้ครับอยากได้แต้มเพิ่มแรงนะ ยัง500แต้มนะครับ นี่ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ